ครับบรรยากาศเช้าๆนี่
ကိုအိမ်မှာကလေးတကောင်ရှိတယ်ကွယ်ကလေးတကောင်ကလေးတကောင်ကနှိပ်လည်းပေးရတယ်ညင်းလည်းပေး ရတယ်
บรรยากาศเช้าๆเก็บบรรยากาศเช้าๆมาให้ดู
ကျွေးလည်းကျွေးရတယ် အေးတယောက်မွေးထားတယ်
นี่ครับ
ဘာလာနင်ကတက်နာမစားဘူး
นี่เป็น หน้างานครับ
မျက်နှာလေးရအမခေါ်နေတယ်ထားလို့ရ
หน้างาน วันหยุดนะครับ ในบรรยากาศเช้าๆเช้าๆวันอาทิตย์ครับ
လောက်စားတဲ့အဝံအကောင်ကမရှိတတ်ဘူး။
บรรยากาศวันหยุดครับ บรรยากาศสวยๆนี่ไอหมอกกำลังพัดผ่าน ฝากกดติดตามช่อง MaxKORAT 3655ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ